3 หุ้นที่จะเอาตัวรอดทุกสถานการณ์ตลาดได้ โดยเฉพาะสถานการณ์ของ stagflation เมื่อเฟดเตือน เศรษฐกิจชะลอตัว เงินเฟ้อสูง และหุ้นตัวไหนที่จะพอพึ่งพาได้บ้างวันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะออมก็จะมาแชร์ในเรื่องของตอนนี้ที่เกิดเหตุการณ์ของ stagflation เนี่ยจะส่งผลต่อหุ้นยังไงบ้าง และจะมีหุ้นตัวไหนที่ยังอยู่รอดในตลาดได้ค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปฟังแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเราด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะสำหรับเศรษฐกิจในตอนนี้นะคะ ก็ต้องบอกได้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเสี่ยงเข้าสู่ stagflation นะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ มีการคงดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.25 ถึง 4.5% ซึ่งตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจชะลอตัว ราคาหุ้นสูง แต่อัตราการเติบโตและจ้างงานเริ่มชะลอตัวลงค่ะ ตลาดตอนนี้เข้าสู่โหมดป้องกันความเสี่ยง ซึ่งถ้าเราไปดูการคาดการณ์นะคะ ในเดือน June หรือว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยปี 2025 หรือว่าเดือนหน้านะคะ ตรงนี้เนี่ยนักคาดการณ์นะคะ 84.9% ก็ได้คาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ 0.25 ค่ะ และในเดือนกรกฎาคมปี 2025 นะคะ นักลงทุนนะคะ 52.4%เนี่ยเขาก็ได้มองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยด้วยค่ะ อยู่ที่ 0.25 ค่ะ ซึ่งจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวดังกล่าวเนี่ยค่ะ กลยุทธ์ของเจฟเฟอรี่นะคะ ก็ได้แนะนำจากนักวิเคราะห์เลยนะคะ ว่าเราควรที่จะถือหุ้นปันผลมั่นคง ช่วงเศรษฐกิจไม่แน่นอนค่ะ ส่วน top pick นะคะ หรือว่าหุ้นที่เขาเลือกมามี 3 ตัวก็คือตัว Coca-Cola IBM และ JP Morgan ค่ะ ซึ่งจุดเด่นนะคะก็คือให้หาหุ้นที่มีกระแสเงินสดมั่นคง และจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องค่ะ และจากทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เราจะไปเจาะลึกดูทั้งกราฟแล้วก็ข้อมูลพื้นฐานของเขากันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะก็คือโค้กหรือว่าโคคาโคล่าค่ะ ตัว KO นะคะโคคาโคล่าเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกเลย ก็คือเป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่เรานิยมดื่มกันนั่นเองค่ะ ซึ่งราคาสินค้าเนี่ยก็สามารถขึ้นได้นะคะ แม้ในเศรษฐกิจที่เป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอย และรายได้ทั่วโลกของโค้กเนี่ยมาจากกระแสเงินสดจากการขายในหลายประเทศเลยค่ะ และโค้กเนี่ยก็ยังให้ปันผลต่อเนื่องนะคะ จ่ายปันผลมากกว่า 60 ปี และให้ผลตอบแทน 2.82%ถ้าเราไปดูกันที่ปันผลนะคะ หรือว่า Dividend Yield เนี่ยก็คือให้มาที่ 2.89%และ PE ratio อยู่ที่ 28.21%ในส่วนของ performance นะคะ ตัว Coca-Cola เนี่ย ถ้าเราไปดูของ 10 ปีย้อนหลังนะคะ total return ของ 10 ปีย้อนหลังของตัว Coca-Cola เนี่ยจะอยู่ที่บวก 136.52%ตัวนี้นะคะในระยะยาวเนี่ย นอกจากจะให้ปันผลแล้วนะคะ total return 10 ปีย้อนหลังเนี่ยก็ยังบวกมา 136.52% เลยค่ะ และในส่วนของกราฟนะคะ เราก็ไปดูกันที่ Time Frame Week กันก่อนเหมือนเดิมค่ะ ตัว Coca-Cola ใน Time Frame Week ตอนนี้เนี่ยนะคะ ราคาอาจจะมีการย่อตัวลงมา 3 สัปดาห์นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเลข 1 ของ pattern 49 ขาลง และประกอบกับว่ามีเงินทุนไหลออกด้วย แปลว่าในระยะ week เนี่ย ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการย่อตัวนะคะ เพราะว่าริบบิ้นแดงยังอ้วนๆอยู่เป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการพักตัวค่ะ แต่ว่ายังพักตัวไม่จบ ซึ่งถ้าไปดูที่ time frame day กันบ้างนะคะ เห็นไหมว่าถ้า time frame week มีความเสี่ยงนะคะ หรือว่าราคาเนี่ยแนวโน้มเนี่ยเป็นลง ตรงนี้เนี่ยใน time frame day น่ะก็ลงเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ลงเป็น pattern 49 เลข 2 ขาลงแล้ว แล้วก็เงินทุนยังไหลออกด้วยนะคะ รายใหญ่ลดลง ตรงนี้นะคะก็มองว่าราคาเขาอาจจะย่อตัวอยู่ แล้วก็ยังพักตัวไม่จบเหมือนกัน เพราะว่ายังเป็นแท่งสีแดงยังมีแรงขายอยู่นะคะ ซึ่งแนวรับที่ใกล้ที่สุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวรับของเส้น Homily Rainbow สีน้ำเงินนะคะอยู่ที่ประมาณ 68.1 หรือว่าถ้าเราเปิด CD ดูนะคะ CD ที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คืออยู่ที่ 68.73 นั่นเองค่ะสำหรับตัวที่ 2 ที่จะมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือตัว IBM ค่ะ ซึ่ง IBM นี้นะคะ เขาก็เป็นหุ้น tech ที่ไม่ได้พึ่งผู้บริโภคเลยนะคะ ซึ่งรายได้จากองค์กรนะคะ ธุรกิจหลักเนี่ยเป็นแบบ B2B ไม่พึ่งผู้บริโภครายย่อยค่ะ ส่วนเทคโนโลยีหลักนะคะก็คือเป็นพวก AI Cloud นะคะ สร้างธุรกิจที่มี Margin สูง ส่วนผลตอบแทนของ IBM นะคะ Year to date ปี 2025 นะคะ บวกมา 15%ส่วนปันผลหรือว่า yield เนี่ยประมาณ 2.66%ค่ะ นี่นะคะ Dividend yield หรือว่าปันผลนะคะ อยู่ที่ 2.70%นะคะ และ PE ratio เนี่ยอยู่ที่ 42.89%และในด้านของ performance 10 ปีย้อนหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัว IBM เนี่ย 10 ปีย้อนหลังของเขานะคะ ก็ทำผลงานมาได้ที่บวก 137.4%ค่ะ ในส่วนของกราฟนะคะสำหรับ IBM เราก็จะไปดูกันที่ Time Frame Week ก่อนเหมือนเดิมค่ะ Time Frame Week ตอนนี้เห็นไหมคะว่าราคานะคะเป็นแท่งเขียวนะคะ แล้วก็เป็นเลข 2 ขาขึ้นของ Pattern 49 ด้วย รวมกับว่ามีเงินทุนไหลเข้ารายใหญ่สะสมค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสใน Time Frame Week นะคะ และใน Time Frame Day นะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจาก Week เนี่ยที่มันเป็นสีเขียว 2 แท่งติดเนี่ยใน Day นะคะ ก็อยู่ในช่วง rebound นะคะ จากที่ราคาย่อตัวลงค่อนข้างแรง ตอนนี้นะคะ ราคาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงขาขึ้นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ราคานะคะดำเนินการจาก pattern 49เนี่ยจากเลข 1 มาถึงเลข 8 แล้ว เงินทุนยังไหลเข้าอยู่ เริ่มมีรายใหญ่เข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีแนวต้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 253.46 ค่ะ ซึ่งถ้ามองนะคะเราก็จะมองว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่เหมือนกัน เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่เหนือ Homily Rainbow นะคะ อยู่เหนือเส้น Rainbow เนี่ยทุกเส้นเลยนะคะ มีโอกาสนะคะ รอให้มีรายใหญ่สะสมมากขึ้น มีพลังงานในระยะสั้นเข้ามา โอกาสที่จะไปต่อก็มีสูงค่ะ และสำหรับตัวสุดท้ายที่จะเอามาพูดในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว JP Morgan นั่นเองค่ะ ซึ่ง JP Morgan นะคะทำธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ และสร้างรายได้มั่นคงค่ะ เป้าราคานะคะสูงสุดนะคะก็คือ 330 ดอลลาร์สหรัฐก็คือบวกมา 35%นะคะ ส่วนนโยบายของเขานะคะ ก็ได้แรงหนุนจากนโยบายของทรัมป์ด้วย รายได้จากดอกเบี้ยนะคะ ก็คือได้ประโยชน์จากภาวะดอกเบี้ยที่สูงขึ้นค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า JP Morgan เนี่ยก็เป็นธนาคารที่เอาตัวรอดได้จากดอกเบี้ยที่สูงและความผันผวนค่ะสำหรับ JP Morgan นะคะ เขาก็จะให้ Dividend Yield หรือว่าปันผลอยู่ที่ 2.21%ส่วน PE ratio ตอนนี้อยู่ที่ 12.42%ค่ะ และในด้านของ performance 10 ปีย้อนหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัว JP Morgan เนี่ยบวกมาถึง 408.83%เลยนะคะ ถ้าเทียบจากทั้ง 3 ตัวนะคะ JP Morgan ตอนนี้นะคะ ก็คือบวกมาเยอะที่สุดเลยนะคะ 2 ตัวแรกเนี่ย 10 ปีย้อนหลังบวกมา 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ JP Morgan นะคะ บวกมาถึง 408.83%ค่ะ และถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟกันบ้างนะคะ กราฟ JP Morgan Time Frame Week ตอนนี้นะคะ เป็นเลข 3 ของ Pattern 49 ขาขึ้นค่ะ และมีเงินทุนไหลเข้านะคะ รายใหญ่ก็สะสมอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วน Time Frame Day ตอนนี้นะคะ ราคาขึ้นมาเป็นเลข 7 ของขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาสามารถผ่านแนวต้าน 245.1 จนตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแนวรับแทนเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เงินทุนนะคะ เริ่มไหลออกบางๆ มันก็แปลว่าถ้าเงินทุนไหลออกในช่วงที่เป็นขาขึ้นเนี่ย มันก็แปลว่าราคาอาจจะออกข้างหรือว่าพักตัวก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยสามารถมายืนเหนือเส้น rainbow ทุกเส้นได้ด้วยค่ะ ส่วนสำหรับแนวต้านตอนนี้เนี่ยเส้น CD เนี่ยยังไม่ได้บอกว่ามีแนวต้านส่วนไหนนะคะ แต่ว่าถ้ามองแนวต้านก็อาจจะเป็นจุด high เดิมนะคะนี่ ไม่ว่าจะเป็น high ของช่วงเลข 9 ปัจจุบันตรงนี้นะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นช่วง high ของช่วงก่อนหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น high เดิมนะคะ ที่ได้ทำ high ไว้บริเวณนี้เห็นไหมคะ หรือว่าจะเป็น high ก่อนหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นแนวต้านได้เหมือนกัน ซึ่งถ้ารอให้เงินทุนเนี่ยเปลี่ยนเป็นไหลเข้านะคะ โอกาสที่จะทะลุไปยืนเหนือแนวต้านตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันค่ะ ถ้าเราลองมาสรุปภาพรวมจากทั้ง 3 ตัวนะคะ หุ้นแรกนะคะตัว KO เนี่ยกลยุทธ์หลักก็คือการป้องกันพอร์ตค่ะ ส่วนจุดเด่นช่วง stagflation ก็คือเป็นแบรนด์ที่แข็งแรง คนยังคงซื้อหรือว่าบริโภคอย่างต่อเนื่องค่ะ และในส่วนของตัว IBM นะคะ กลยุทธ์หลักของเขาก็คือปันผลบวกกับ AI ส่วนจุดเด่นในช่วง stagflation ก็คือรายได้จากองค์กรนะคะ ไม่พึ่งผู้บริโภคค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ JPM นะคะ ซึ่งกลยุทธ์หลักนะคะ ก็คือการเงินบวกกับดอกเบี้ยสูง ส่วนจุดเด่นในช่วง stagflation นะคะ ก็คือการรับมือเศรษฐกิจผันผวนได้ดีค่ะ และออมต้องฝากข้อคิดไว้เล็กน้อยนะคะ ก็คือหุ้นปันผลก็คือเกราะป้องกันค่ะ หุ้นที่ไม่พึ่งการบริโภคเนี่ยจะช่วยป้องกันพอร์ตของคุณได้ค่ะ หรือแม้แต่การเลือกหุ้นอย่างมีกลยุทธ์ เราจะต้องมองหาหุ้นที่มีกระแสเงินสดที่มั่นคง และสุดท้ายนะคะในช่วง stagflation เนี่ยไม่ใช่วิกฤตสำหรับทุกหุ้น หุ้นบางกลุ่มนะคะ ก็ยังคงเติบโตได้ดีอยู่ที่เราจะเลือกถูกตัวไหมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 3 ตัวที่เอามาพูดในวันนี้ พี่ๆนักลงทุนมีหุ้นตัวไหนอยู่ในพอร์ตบ้างสามารถแชร์หรือว่าพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากให้ออมพูดหุ้นตัวไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกันค่ะ และเดี๋ยวออมนะคะจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามาแชร์กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะออมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย